มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่เลยจุดเปิด ด้านข้างจะมีให้ง้างนะคะ ค่อยๆแงะ งัดไปข้างล่างดึง เปิดพร้อมกันค่ะ ไหนเอ่ย ขึ้นหรือยัง อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ดูสิ ใช่เปล่าเอ่ย โฟกัสได้ไหมเนี่ย โฟกัสไม่ได้ ใช่ไหมคะเนี่ย คิดไปเองหรือเปล่า อันนี้ต้นหนึ่ง มีอีกไหมอ่ะ หรือว่า5วันมันยังไม่พอเอ่ย ต้องทิ้งไว้10วันเลยหรือเปล่า นี่ต้นที่2ค่ะ นี่นะคะ นี่2ต้น นี่ต้นที่3 3ต้น 4ต้นเล็กๆนี่อีกต้นหนึ่ง 4ต้นใช่ไหม ไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราปิดเอาไว้อีก สัก5วันนะคะ อันนี้เรา ปิดมา5วันแล้ว ใช่นี่ไหมเนี่ย ต้นที่7ต้นที่8ใช่เปล่าเอ่ย ถ้าใช่ก็มีอยู่8ต้นนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยว เราใส่ตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ อีกสัก5วันเรามาเปิดดูอีกรอบนึงเนาะ โอเคค่ะ